ไม่ได้เหรอ เธอเสียงดีนะ บนเตียงนะเดี๋ยว ช่างมันก็ได้ฟะ ขอตัวก่อนแล้ว อะไรอีกเล่า ค่าบริการต้อนรับ 1,000 หยวน
โอ้ซาว่ามาเลีย
เอ๊ะ
ยังไม่ได้บอกลือสินะ ว่าชื่อยุงยุง แนะนำตัวจบแค่นี้
เดี๋ยว
ตามอ้วมา คานัง คานัง ออกมาเซ่คานัง
หยุนหยุน
ออกมาเซ่ มาเลียคงสำคัญของเธออยู่นี่แล้วไง
สำคัญเหรอ คานันน่ะ ไม่มีทางมาหรอก
มาสิ
ไม่มาหรอก ก็ฉันน่ะ ทำร้ายจิตใจคานันถึงขนาดนั้น
มาแน่เธอต้องมาแน่แน่
เย้ยได้ไหม
โอ้150แท่งเลยเนาะนี่
เยอะ
อัวน่ะถ้าต้องทำก็ทำจริงเนาะอัวบ่มทิ้งจริงเนาะอุ้ย
ฮะ ทำไมอ่ะ
ว้า
เอ้ย
วชอ นี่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  ถอยไปซะโอซาวะมาเลีย
ฮะหยุนหยุน
ตาลายดี เสร็จอัวละ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่นะคานันหยุนหยุน ไม่จริง คานัน
ทำไม ถึงไม่เชื่ออัวเลยล่ะ อย่างอัวนะ ถ้าลือเอาจริงล่ะก็ จะฆ่าอัวสัก10 ครั้งหรือ100 ครั้ง ก็ฆ่าเลยสบายสบาย
ฉันไม่ได้อยากช่วยเธอหรอก ฉันไม่อยากให้มาเรียต้องเสียใจต่างหากเลย
คานันหยุนหยุน
ฮะ
เป็นเพื่อนกังสินะ
อืม
แหมเซี่ยงไฮ้นี่ดีจริงๆเลยนะดึกดื่นแบบเนี้ยยังมีอะไรดีๆให้หนุกหนานอีกอ่ะ
งั้นเหรอครับ
เออ
ถ้างั้นให้ผมฝังเข็มให้นอนหลับสบายเลยดีไหมล่ะครับ
โอ้ดีมากเลยเอาเลยเต็มที่เลยจัดเต็มเลยนะฝากด้วยละกันอ่ะ
ได้ครับ
เออเต็มเต็มนะ อืม
เต็มแน่ครับ
ครับนะดีมากเลยดีมาก เต็มเต็มไม่ยังโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ดี <laughs> เต็มอีกนิดก็ได้นะ
เฮ้ยเธอน่ะ
ของลามก
นี่แน่
นี่
นี่โอซาวะโอ้โหโอ้
ไหนว่าชอบแต่สาวๆอกโตๆงี้ล่ะ
บ้าแล้วไม่ใช่นะเฟ้ยอุ๊ย สัญลักษณ์
เอ๊ะ
ที่ก้นเธอน่ะ
เออนั่นนี่มังโผล่ขึ้นมาเองต้องอ้วกกลายเป็นบองเนอร์น่ะ
บ่อนนาเหรอ
บองเนอร์เนาะต้องเกิดเหตุที่หมู่บ้านที่หายไปนั่น
ฮะ นั่นมัน ที่เด็กผู้ชายคนนั้นพูดถึงนี่
เฮ้ เธอจะบ้าเหรอ ทำไมถึงปิดเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเอาไว้อะ
ขอโทษค่ะพอดีหัวมันมึนๆไปหมดเลยอ่ะ
หมู่บ้านที่หายไปเพราะอูว่าไวรัสสัญลักษณ์ที่ผุดขึ้นมาทั้งหมดเชื่อมโยงกันง่ายๆแบบนี้เองเหรอแล้วพลังพิเศษของเธอล่ะ
ว่ามีไส้ติ่งสองอังนะ
ฮะ
กังมีไส้ติ่งสองอังนะไม่ทำให้มีพลังพิเศษอะไรขึ้นมาหรอกว่ามังไร้ค่าจะตายไป
หยุนหยุน
ถ้างั้นคำถามอื่นก็แล้วกันนะ เป้าหมายขององค์กรอสรพิษล่ะ ทำไมถึง
ว่าไม่รู้หรอก
ฮะ
เพราะว่ามันไร้ค่า
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นแน่ หยุนหยุนไม่ได้ไร้ค่านะเพราะว่าเธอเนี่ยขยันทำงาน แถมยังทำซุปอร่อยๆให้ฉันกิน แล้วก็ เพราะหยุนหยุนฉันกับคานัน ถึงได้คืนดีกันได้ยังไงล่ะ
ฮะ มาเลีย
แล้วก็นะพวกเราเนี่ย เป็นเพื่อนกันแล้วนี่นา
ถ้าเธอคิดจะหนีจากอสรพิษแล้วก็ ฉันจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายให้ก็แล้วกัน
จริงเหรอฮะ
ในทางกลับกัน เธอจะต้องเป็นผู้สื่อข่าวให้กับเราเธอน่ะทำงานมาหลากหลายน่าจะปรับตัวได้แน่ เจออะไรน่าสนใจเข้าแล้วก็ติดต่อพวกเราด้วยนะ
ทำดีมาก
แต่ว่าท่านเหลียงฉี บอนเนอร์คนนั้น
ยังไงก็กลับมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบอนเนอร์แบบไหน ถ้าไม่มียาแล้วก็มันก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าไม่กลับมาแล้วก็แสดงว่า มันเลือกทางที่จะตายด้วยตัวเองไง